สวัสดีค่ะคุณอะไรคะโจครับคุณโจครับโจจตุพลคุณโจจตุพลมาจากที่ไหนเอ่ยเชียงรายครับมาจากจังหวัดเชียงรายครับเดินทางมาอย่างไรคะดีบินมาแล้วก็ตรถแท็กซี่คุณโจทําอะไรมาก่อนนะที่มาทาวด์คอร์สซี่เนี่ยค่ะที่พังมาก็ทำจัดสรรที่ดินขายแล้วก็มีแผนว่าจะสร้างบ้านขายก็เลย มาเรียนกนารทำโฆษณาาเรียนกนารตลา<ช>ดการขายะคะเกี่ยวกับการออนการขายแบบออนไลน์นะคะเพราะสมัยนี้ขายเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจากการที่เข้ามาสมนานมา<ช>์ตะคานนะฮมีความรู้สึกยังไงบ้างครับคอร์สของเราที่จัดขึ้นอะในคอร์สนี้ก็ดีครับเพราะว่าคนก็ไม่เยอะเนาะแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้และทำให้เราเข้าใจได้แล้วก็ เ,เรียนรู้ได้ครับค่าวหวานอะไรไหมคะจากการสัมมนาครั้งนี้ครับมีความคาดหวางครับผมเพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำการตลาดออนไลน์แล้วก็สุดท้ายเนาะมีอะไรฝากจากาฝากน้องๆหรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงคอร์แเ้าสนใจบ้างผมคิดว่าคอร์สนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่สนใจที่จะทำการตลาด จริงไม่ใช่แค่สินค้าสินค้าทั่วไปก็น่าจะตอบโจทย์ได้ครับค่ะโอเคค่ะขอบคุณจ้มากนะคะพี่ชาะ